สวัสดีครับ ยอดขายรถกระบะตกต่ำอย่างน่าใจหาย แล้วสงสัยกันไหมว่าเจ้าตลาดอย่าง Isuzu จะแก้เกมยังไง ยังไหวไหม จะเอาอะไรมาสู้เขา จะพามาชมกระบะเรือธงอย่าง Isuzu D-Max V-Cross 4x4 2024 ว่ามีความแตกต่างจากเดิมยังไงบ้าง มาดูตัว standard ที่ตีเพชร Isuzu กันก่อนครับ ถ้าพูดถึงเฉพาะตัว Isuzu D-Max เปิดตัวครั้งแรกในปี 2002 จนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด 3 gen ครับ gen ที่ 1 RA RC ในปี 2002 gen ที่ 2 RT ในปี 2011 และ gen ที่ 3 RG ในปี 2019 ครับ ในปี 2023 มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มปิกอัพ จนถึงณปัจจุบันมียอดผลิตรถ Isuzu ในประเทศไทยมากกว่า 6 ล้านคันสำหรับลุง Isuzu V-Cross เนี่ยผ่านมือมาแล้วทุกรุ่นนะครับ เวลาที่ออกเดินทางไปตามต่างจังหวัด หรือว่าจะยืมรถเนี่ยรถส่วนใหญ่ที่ลุงมักจะได้ใช้งานก็คือกระบะของ Isuzu นี่แหละ ไม่แปลกใจเลยครับที่ทำไมถึงได้รับความนิยมมาจนถึงณปัจจุบัน ในยุค 90 Isuzu เนี่ยถือว่าเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี และมีอะไรใหม่ๆ หรือว่าเป็นครั้งแรกในรถปิกอัพหลายอย่าง เช่น เครื่องยนต์ดีเซลเจ้าแรก ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เจ้าแรก เกียร์อัตโนมัติในรถยนต์ปิกอัพเจ้าแรก และส่วนตัว Isuzu เป็นรถคันแรกของลุงเช่นกันครับ มาดูที่ตัว standard กันก่อนนะครับ ชุดแต่ง V-Cross 4x4 ใหม่ สีเทาดำทั้งคัน 2. ไฟหน้าดีไซน์ใหม่ เราเรียกว่า Bi LED นะครับ ก็คือจะมีทั้งไฟหน้า ไฟหรี่ ไฟเลี้ยว แล้วก็ Daytime Running อยู่ในดวงเดียวกัน 3. กระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นแบบสี black chrome โดยส่วนตัวเนี่ยดูแล้วชอบมากนะครับ มันดูเข้มดุแต่มีสไตล์ 4. นวัตกรรม Air Curtain ซึ่งออกแบบมาให้ถูกหลักอากาศพลศาสตร์หรือว่า Aerodynamic แต่รูปทรงหรือว่าดีไซน์ออกมาในแนวสปอร์ต 5. ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ Triple Armor LED มีความสวยงามครับ และดูมีเอกลักษณ์ 6. ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วลายใหม่ ดีไซน์เป็นแบบ Rugged and Wild สีเป็น Matte Black ครับ ภายในหรูหราขึ้นกว่าเดิม ยกระดับไปอีกขั้น หน้าจอเรือนไมล์ Integrate Mid ขนาด 7 นิ้ว แสดงข้อมูลได้หลากหลายรูปแบบ ปรับเปลี่ยนดีไซน์หน้าจอได้ 2 สไตล์ หน้าจอหลักเป็นแบบระบบสัมผัสนะครับ Infotainment Display ขนาด 9 นิ้ว การใช้งานดีมาก ฟอนต์ภาษาไทยดีมาก รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay โดยทั้งหน้าจอหลักและหน้าจอเรือนไมล์นะครับ เป็นแบบ Multitasking System ซึ่งสามารถเชื่อมต่อข้อมูลถึงกันได้ ยกตัวอย่างเช่นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS หรือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเป็นต้นครับ Charging Socket นะครับ มีทั้งแบบ Power Outlet มาให้ รองรับ USB Type C ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ชาร์จไวมากครับ ลุงชอบ เบาะที่นั่งดีไซน์ใหม่ นั่งดีกว่าเดิม เพิ่มเติมคือความเย็นสบายครับ วัสดุเป็นเทคโนโลยี Coolmax เวลานั่งและเย็นครับ ถ้าเปรียบเทียบกับวัสดุเดิมๆ บริเวณที่สัมผัสกับร่างกายเราเป็นหนังรูเพื่อการระบายอากาศที่ดี บริเวณด้านข้างเป็นหนังทึบ ตัวเบาะนะครับ ใหญ่กว้าง แบ ยาว นั่งสบาย รองต้นขาได้ดี พนักพิง ปีกเบาะไม่ใหญ่จนเกินไป คนตัวใหญ่นั่งสบายครับ หัวหมอนทำได้ดีครับ ปรับความสูงได้ 6 ระดับ องศารับกับศีรษะครับ เบาะที่นั่งแถว 2 วัสดุดีขึ้นกว่าเดิม เลยทำให้นั่งสบายขึ้นกว่าเดิมครับ มีระบบความปลอดภัยตอบโจทย์กับคนยุคนี้ นั่นก็คือระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่หรือ ADAS เป็นเทคโนโลยีระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ ประกอบด้วยกล้องหน้า 2 ตัว ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในวงการรถปิกอัพเมืองไทยนะครับ เพราะโดยปกติเนี่ยเขาจะให้มาแค่กล้องหน้าตัวเดียวเท่านั้น เอาไว้ตรวจจับวัตถุด้านหน้าแบบเรียลไทม์มีมุมมองกว้าง และแม่นยำกว่าเดิม พร้อมทั้งเรดาร์ 2 จุด และเซ็นเซอร์รอบคัน 8 จุดครับ ฟังก์ชันการใช้งาน 1. ป้องกันการออกนอกเลน 2. ป้องกันการชนด้านหน้า 3. ระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินขณะถอยหรือเรียกว่า RCTA และ 4. Blind Spot หรือว่าจุดอับสายตาครับ ระบบการขับขี่ใหม่เพิ่มประสิทธิภาพให้ครอบคลุมมากขึ้น นั่นก็คือระบบ Rough Terrain Mode ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ทั้งในแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อ ด้วยการควบคุมการกระจายแรงนะครับ เวลาส่งกำลังทุกช่วงความเร็ว ให้ฝ่าอุปสรรคไปได้อย่างง่ายดาย และระบบแสดงองศามุมปีนไต่หรือว่าลาดเอียง บางคนรู้จักกันในชื่อของระบบอัลติมิเตอร์ สามารถแสดงการเลี้ยวของล้อได้ มุมก้มมุมเงยได้ ที่สำคัญแสดงผลทั้งที่หน้าจอหลักและหน้าจอเรือนไมล์ด้วย นอกจากการใช้งานในชีวิตประจำวันแล้ว หลายคนนะครับยังเอาไปใช้ในเชิงสันทนาการ แต่งสวยแต่งหล่อให้เป็นลักษณะของรถออฟโรดเอาไปใช้ท่องเที่ยวแคมปิ้ง อย่างตัวที่โชว์อยู่นี้นะครับ ใส่ part ของ Iron Man มูลค่าถึง 500,000 บาททีเดียว ปรับลุคให้ดูแกร่ง ดุดัน แข็งแรงและก็บึกบึนมากขึ้น กับรถกระบะยุคใหม่ พอใส่ระบบความปลอดภัยมากขึ้น ระบบช่วยเหลือในการขับขี่มากขึ้น ถือว่าน่าใช้งานขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับทำให้ขับง่ายขึ้นสบายขึ้น และถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ ที่ในบ้านเรายังฮิตติดท็อปอยู่ตลอดเวลา ใครที่กำลังมองหารถกระบะอยู่ครับ ลุงแนะนำให้ลองมาดูปี 2024 ครับ มีความน่าสนใจไม่ใช่น้อยนะ แล้วกับวงการรถกระบะยังไหวไหม โดยส่วนตัวลุงมีมุมมองแบบนี้ครับ วิธีการเลือกที่ดีที่สุดตอนนี้ถ้าเป็นป้ายแดง แนะนำให้ซื้อค่ายเจ้าตลาดครับ เพราะเราสังเกตได้ว่าราคามือหนึ่งยังนิ่ง ไม่ได้เข้ามาแข่งขันในเรื่องของสงครามราคา ฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาจะตกก็ตกลงไม่มาก เมื่อราคามือหนึ่งนิ่ง จึงทำให้ราคามือสองนิ่งตามไปด้วย ฉะนั้นวิธีการที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ ก็คือใช้รถค่ายตลาดนี่แหละ เพราะถึงจะตกก็ตกไม่มาก ข้อดีของการใช้รถตลาด เวลาที่คุณคิดจะขายต่อนะครับ มันปล่อยได้ไว เพราะมีคนรอช้อนซื้อเพียบ กับ Isuzu D-Max V-Cross 4x4 เป็นรถกระบะที่ครบเครื่องในด้านของการใช้งาน และเชิงสันทนาการได้อย่างลงตัว ใครมีความเห็นว่าอย่างไร คอมเมนต์บอกลุงหน่อย และมาพบตัวจริงได้ที่บูธ Isuzu ในงานบางกอก International Motor Show 2024 ถ้าคุณรักรถ เราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ